โอเคครับผมตอนนี้ก็มีพับเบาะด้วยทุกคนนะครับผมนะนี่ครับผมพับเบาะนะครับผมนะฮะแล้วก็กลางอุ้มก็จะเป็น ขึ้นไปด้านบนครับกดเลยครับหาปุ่มเลยทุกคนโอ้โหระบบนี่สุดยอดฮะ <laughs> เดี๋ยวนะต้องเล็งดีๆนะทุกคน แน่นอนครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 2019 นะครับสำหรับ EP นี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวรถนะครับผมรถเกี่ยวเป็นรถเกี่ยวศิษย์เจริญนะครับผมนะเป็นของ น้องชัยมงคลครับผมนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook ไว้นะครับผมนะฮะใต้คลิปนะครับผมนะ เป็นคันที่เขาฝากมารีวิวครับผมแล้วก็มีขายด้วยนะตัวนี้นะครับผมนะราคาน่าประมาณ 200-300 นะผมจำไม่ค่อยได้นะก็ลองไปทักทายที่ Facebook ของเจ้าของรถได้เลยนะครับผมนะฮะคันนี้เป็นฝีมือช่างของ ช่างก๊อตบอกะละเกมเมอร์นะครับผมนะฮะเป็นคนสร้าง ทำหมดนะครับผมนะส่วนโมเดลก็เป็นเจ้าของ Facebook เลยครับผมนะฮะ ประมาณนี้ทุกคนนะครับผมก็วันนี้น้าป๊อป 3D มารีวิวให้นะครับผมนะเป็นมีแค่ตัวรถนะผมที่เจ้าของรถเขาส่งมาให้นะครับผมส่วนปากเกียวนี่เป็นของน้าป๊อปเองครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาดูครับมีระบบอะไรบ้างนะทุกคนครับก่อนที่จะรับชมขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้นะป๊อป 3D ด้วยแล้วกันครับผมโอเคไปกันเลยครับผมเห็นบอกว่ามีระบบ Simple IC นะเปิดต่างๆเยอะมากเลยทุกคนนะเดี๋ยวมาลองดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างครับผมนะ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อนนะครับผมนะนี่นะครับโมเดลนี่ก็ทำมาแบบ รายละเอียดเยอะมากทุกคนนะครับระบบสายพานนะฮะ นี่ ฝาครอบหม้อน้ำก็เป็นเจาะมาทุกคนนะครับผมนี่สวยงามมากฮะ เจาะมาเลยครับผมนะครับแล้วก็เนียนมากนะครับ นี่นะครับ ศิษย์เจริญการช่างตัวนี้เป็นโมเดล 2025 นะ ช่วงล่างครับผมเลย พวกสายพวกอะไรเก็บได้ดีครับสายพานนะครับผมนะฮะสายลมอันนี้ก็เป็นสายลมด้วยนะ สายไฮดรอลิกนะครับผมสายพานจัดเต็มทุกคน นะเครื่องยนต์ด้านหลังก็จะเป็น น่าจะเป็นเครื่องพวก10ล้อนะครับเอามาใส่ครับผมนะ นี่ ก็ถือว่าสวยงามทุกคนนะครับไอ้ดูสติกเกอร์ครับโอ้ ชัดอยู่นะฮะ2025สติกเกอร์ เจาะหมดครับผมนะพวกเพจที่ว่าอยู่ด้านข้างที่เป็นรูนะเป็นตัวหนังสือเป็นเจาะหมดเลยนะทุกคนสวยงามครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบนนะครับดูระบบ ต่างๆที่เขาทำมาให้ครับผม อันนี้เป็นหน้าปัดนะครับผมก็ มีเกจต่างๆเยอะมากนะฮะ มีระบบตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวลองดูกันเนี่ยกลางร่ม แอนิเมชันหรือเปล่า กลางร่มไม่มีนะครับผมนะ นี่ก็ ใช้เมาส์นะครับ control ครับผมนะ มีเสียงด้วยครับ สุดครับผมสุดมากคันนี้ เดี๋ยวผมดู Simple IC มีตรงไหนบ้างครับลองกดดูอุ้ย ตัวนี้คนก็ยืนบนรถได้ครับผมนะดู เดี๋ยวไปดูตรงนี้ครับกดอะไรตรงนี้ไปดูกัน โดดลงก่อน อันนี้ผมก็ไม่ค่อย แน่ใจทราบว่ามีตรงไหนบ้างเพราะว่าเราไม่ได้ทำเองครับ Simple IC มีตรงนี้ฮะไอ้ยดูตรงไหนวะเนี่ย ดูด้านหลังก่อนแล้วกัน มันจะมีแถวน่าจะมีแถวด้านหน้าทุกคนกดไม่ถึงก็ดิเรื่องฮะ ตรงไหนเอ้ย แหมเราก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งตรงไหนบ้างครับตอนนี้ก็หามั่วเลยทีเดียว อันนี้กดอะไรเอ้ยมันไม่ขึ้นโอ้อันนี้เป็นกลางร่มนะฮะ เป็นแอนิเมชันอยู่นะครับผมแต่ว่าเราต้อง กดนะครับผม ตัวนี้ ตัวเดียวกันครับผมกลางร่มนะฮะ ถ้าเรานั่งอยู่จะกดได้ไหม เดี๋ยวลองดู นั่งอยู่บนรถกดไม่ได้ครับผมต้องลงมา โอเคก็มีกลางร่มแอนิเมชันครับระบบแรกครับผม เดี๋ยวเรามาดูต่อไป กลางอุ้มกดตัวไหนเอ่ย กลางอุ้มก็กด X ปกตินะครับ โอ้อันนี้เป็นกลางท่อ น่าจะมีกลางอุ้มน่าจะมีกด Simple IC นะครับผม ดูแล้วนะผมดูจากสถานการณ์แล้วนะ แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนเลยเอ้ยโอ้ย ขึ้นไปข้างบนเปล่าวะ นี่เห็นแวบๆ <laughs> ต้องขออภัยด้วยจริงครับผมว่าผม ไม่ได้ทำเองไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้างครับ โอเคครับผมตรงนี้ก็มีพับเบาะด้วยทุกคนครับผมนะนี่ครับผมพับเบาะนะครับผมตรงนี้ นะฮะแล้วก็กลางอุ้มก็จะเป็น ขึ้นไปด้านบนครับกดเลยครับหาปุ่มเลยทุกคน โอ้โหระบบนี่สุดยอดฮะ <laughs> เดี๋ยวนะต้องเล็งดีๆนะทุกคน แน่นอนครับ มันอยู่ตรงไหนวะมันกดไม่ได้ ถอยถอยถอย โอเคครับผมกว่าจะหาได้ทุกคนนะฮะนี่ก็มีเปิด ตู้นวดด้วยทุกคนครับผมนะนี่เลย โอเคเดี๋ยวเราจะทำการลุยเกี่ยวกันเลยครับผม ขออนุญาตปิดก่อนครับโอ้โห ผมหานี่ยากมากเลยนะครับต้องนั่งเปิดนะครับต้องอุ้มนะครับผม <laughs> ระบบ Simple IC เนี่ยสุดยอดจริงเลยนะฮะ เฮ้ยทำไมมันติดวะกระโดดไม่ได้อะไรวะเนี่ย โอ้โหมีงุนหงิดนะครับเล่นแบบนี้ โอเคครับผม มันกดยากนิดนึงครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปเกี่ยวกันเลยนะครับ ถ้าเล่นธรรมดาน่าจะ ผู้เล่นน่าจะชื่นชอบนะเวลาที่เราใช้งานคำสั่ง Simple IC แต่ว่าตามคลิปนี่โอ้โห ผมไม่ค่อยถนัดเลยนะฮะ เน้น auto มากกว่านะครับผมโอเคครับผม ลงแปลงนี้ดูฮะ ลองเป็น map ไทยเหมือนเดิมครับผมแบบมะตูมภูริเดชนะครับ โอ้โหดูระบบสายพานครับสวยฮะ ไปครับ ดูระบบต่างๆครับผม รายละเอียดจัดเต็มไหมวันนี้ สนใจติดต่อได้เลยครับแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะ รู้สึกว่า ไม่แพงนะครับผมไม่แพง รถระดับนี้ราคานี้ยังไม่แพงเลยคนนี้ เกินคุ้มครับผม โอเค แต่ว่า19นี่คนน่าจะไม่ค่อยเล่นนะส่วนมากจะไปเล่นมือถือซะแล้วทุกคน <laughs> ซื้อง่ายขายคล่องนะมือถือ หามุมมองคนขับอุ้ย มุมมองคนขับใกล้เกินทุกคนนะครับ แคบเลยทำให้เรามองได้แคบมาก นะฮะ เล่นปกติดีกว่าครับ นี่ดูระบบสายพานวิ่งโอ้โหสวยงามฮะ มีตัวกระจายฟางด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเปิดตัวไหนเนี่ยฮะไม่ได้เปิดนะครับ โอ้ย ไฟหน้า LED ครับผม แต่ปากเกียวนี่ไม่ใช่ของตัวรถนะครับผมเป็นของผม <laughs> ของน้าป๊อปเองนะ เอ้ย ตาลายดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> frame rate ไม่ค่อยได้ครับ frame rate ผมได้แค่40เองฮะ ต้องไปตั้งค่าอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ใครที่สนใจก็ ติดต่อไว้ทางเพจ ทางคลิป ใต้ทาง Facebook ใต้คลิปเลยนะโอ้พูดผิดพูดถูก <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับตัวรถนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานเกี่ยวต่อนะครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมนะไว้เจอกันใหม่พี่หน้าผมบ๊ายบายครับผม